โอ้โห จะมีเสียงพี่แจ้แล้วล่ะ จริง จะร้องเพลงอะไรวะ วิมานดิน มาแบบบรอดเวย์ชิคาโกมาเลยครับ นันทิดา
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บไว้ ความเข้าใจ เอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจ ของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไป และพบสิ่งใหม่ดีๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งให ใหญ่ หากมีเธอของเธอก็สุขเกิน พอ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน มันอันยิ่งใหญ่ หากมีเธอ ของเธอก็สุขเกิน พอ หากมีหัวใจของเธอ ก็สุขเกินพอ
ขอเสียงปรบมือกับพี่ตู่นันทิดาครับ
โห ขอบคุณมากๆค่ะ และน้องรักของตู่ค่ะ โตครับ
บอกเลยว่านันทิดา is back นันทิดา is back คิดถึงนันทิดาไหมครับ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ ได้มีโอกาสมาอยู่กับน้องชายที่รักที่ เรารู้สึกว่าเราเมื่อไหร่หน้าเขาจะเชิญพี่ตู่ออก Piano and I นะ จริงๆนะคะ โตนี่ต้องบอกว่า พี่ขอบคุณน้องโตมากๆเลย เพราะว่า จริงๆแล้วเขาเนี่ย ไม่ค่อยเต้นเนาะสังเกตไหม แต่วันนี้เขายอมนะ แต่เม็ดตะกี้เนี่ยที่อุ้มเนี่ย
ครับผม
เอาใหม่ได้ไหม
ครับผม
มันต้องเทคนะคะคุณผู้ชม
เอา
คือจริงๆ
จริงๆเรามันต้องยกจริงๆตอนเราซ้อมกันเพลิน
ฮะ
เราสามารถยกได้เพลินเมื่อกี้ นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับเพลินผมตื่นเต้นกว่าเล่นเปียโนครับเมื่อกี้ผมบอกเลย
ไม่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 
คือ10 วิเมื่อกี้ผมตื่นเต้นกว่าทั้งคอนเสิร์ตที่ผมต้องเล่นเลยครับ
ไม่พี่ไปเหยียบเท้าน้องเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
พี่ไปเหยียบเท้าน้องเขาน้องไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
ครับ
เขาทำงานหนักมากนะคะเมื่อคืนนี้ซ้อมมันยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะศิลปินกลับไปแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้ได้อีกครั้งนึงค่ะเอาใหม่ไหม
เอาใหม่ครับเอาใหม่แล้วครับ ผมขอท่อนเต้นใหม่
เมื่อกี้พี่ตู่เหยียบเท้าเอาแค่นิดเดียวอนุญาตไหมลูกเวลาเหลือไหมอย่าเพิ่งกลับนะคะ เอาใหม่นะ เฮ้ย ทักใจ three four ได้เลยเหรอเอาตรงนั้นเตะๆเลยนะโอเค two three four five five ดังๆหน่อยลูกดนตรีเดี๋ยวท่าไม่ออก This is you โตค่ะ โหน้องรัก น้องนี่สุดยอดที่สุดแล้วครับน้อง
ความสุขมากครับ
พี่มีความสุขเหมือนกันครับ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ตู่ที่มาเติมเต็มคำว่า
ดีใจ
Legends วันนี้ครับพูดถึงดีว่า รุ่น ในตำนานเลย
อะไร
คือพี่ตู่ครับ
ครับผม
และเพลงพี่ตู่ผมเชื่อว่าอยู่ในชีวิตของพวกเราหลายๆคน
ฮะ
และเพลงพี่ตู่พอร้องเปียโนแล้วมันได้ feeling นึงเลยครับ รู้สึกเป็นไงบ้าง
ตู่กำลังจะบอกพี่ว่า เพลงทุกเพลงที่ ตู่ร้องนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ arrange หรือการที่ น้องเขา พรม นิ้วมือลงไปในเปียโนเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งค่ะแล้วเราก็จะต้องตามอารมณ์ของ คุณน้องโตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือมันลึกซึ้ง หลายๆเพลงที่คุณจะได้ฟังจากนี้เนี่ยของตัวเองนะคะ ก็ มันเกิดจาก โตนี่แหละทำให้พี่มีความสุขกับทุกโน้ตที่โตได้เล่นนะคะ
เรามีความสุขมากครับ วันนี้ฟังเพลงนี้ ดูซิว่าคุณคิดถึงคุณยังร้องได้ไหม
จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้ คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จากวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นอน ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสาน ดังสายอยู่คู่ทะเล คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จากวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง และยังคงชัดเจน อย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจประสาน ดังสายอยู่คู่ทะเล มีรักในใจประสาน ดังสาย อยู่คู่ ทะเล
เขียนไว้ข้างเตียง
ใจ เล็กๆมันเจ็บลึกๆอยู่ ลับๆกับสิ่งลวงลวง รอน้ำค้างเพียงหยดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไป ครั้นว่าแดดชโลมลบเลือนทุกอย่างชีวิตอันบอบบางจางหาย รู้ดีว่าเป็นใจ ไม่มีราคาเป็นแค่คนถัดมา เท่านั้น ยิ้มตอนที่เจอเขาแล้วชื่นใจ พอจากไป ในใจโหยหา เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่เคยยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของ
โบกไฟสูงๆให้พี่ตู่ดูนะครับ
มาทุกคนค่ะ ยิ้มตอนที่เจอเขาแล้วชื่นใจ พอ จากไปในใจโหยหา
เขาเป็นของคน
อื่น
ท่องเอาไว้ในใจ
เขาเป็นของคนอื่น
เขียนเอาไว้ข้างเตียง
ของที่เคยยืมมา
แลกมาด้วยน้ำตา
เมื่อมันถึงเวลา
คือในเจ้าของเขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่น เขียนไว้ข้างเตียงของที่เคยยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคือในเจ้าของ
ของที่เคยยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลา คือในเจ้าของ เขียนเอาไว้ข้าง เตียง
นันทิดา is back.
ตัวใจเดี๋ยว
ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่โปรดของพวกเราทุกคนใช่ไหมคะ ชอบมากๆใช่ไหมคะ เวอร์ชันนี้นะ เล่นที่นี่เท่านั้นนะคะ หาฟังที่ไหนไม่ได้ ตัวจ๋าลำบากพี่แล้ว ถ้าพี่จะร้องเพลงนี้ที่อื่นน่ะ
ครับ พี่ต้อง
มันต้อง
พี่ต้องให้
เวอร์ชันของตัว
คือเขาต้องไม่เชิญผมแล้วก็เชิญพี่หรือว่าเขาต้องเชิญพี่เขาต้องเชิญผมด้วยครับถึงจะเล่น
นั่นแหละที่สำคัญใช่ไหมคะ yes
ตอนผมโทรหาพี่ตู่นะครับผมบอกเลยว่าพี่ตู่ครับผมอยากให้พี่ตู่มา Legend ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ วันที่ผมโทรหาพี่ตู่ มันเป็นวันที่สำคัญมากเพราะผมโทรหาพี่ตู่บอกว่าคอนเสิร์ตนี้ผมอยากให้คุณพ่อกลับมาเล่นบนเวที อีกครั้งนะครับแล้วก็อยากให้คุณพ่อแบบ
ใช่
พอคุณพ่อรู้ว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตก็จะแบบ active แล้วก็ได้ซ้อมกีตาร์ได้ร้องเพลง วันนั้นพี่ตู่
วันนั้นที่น้องโตโทรไป คุณแม่พี่อยู่ห้อง ICU นะคะ แล้ว มันเป็นคำพูดที่ในวันที่พี่อยาก yes แต่คุณแม่ก็อยู่ใน ICU แต่พี่ในใจพี่รู้กับตัวเองเดียวว่า พี่ดีใจมากๆเลย พี่นึกว่าโตจะบอกให้พี่ไปออกรายการ Piano and I รอมานานแล้วแต่นี่คือคอนเสิร์ต The Legend The Party ด้วยเหรอครับพี่ทั้งสองอย่างเลยครับ
แล้ววันนั้นเราได้พูดคุยเรื่องชีวิตเรื่องการ สิ่งที่ relate กันได้ก็คือการดูแล
สิ่งหนึ่งใช่ที่โตพูดขึ้นว่าพี่ครับ จริง ๆ แล้ว Legend Party Concert นี่คือ ผมอยากให้คุณพ่อเนี่ยขึ้นมาอยู่บนเวทีอีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่ตู่รู้สึกว่า คือ yes มาก ๆ ในคำพูดตรงนี้ เพราะพี่รู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่หนูได้ทำให้คุณพ่อได้มีความสุข คุณพ่อได้ shining อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
อันนี้คือขอบคุณโตโตโตคือทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกของตัวเองที่อยู่รักที่จะให้นะเพราะฉะนั้นพี่ขอบคุณมาก ๆ เหมือนกันที่ให้พี่มาอยู่บนเวทีนี้ทำให้คุณแม่ที่ 96 มีความสุขอะ <laughs> คือพี่จะบอกตัวว่าพี่ขออนุญาตพูดใช่ไหมคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้เห็นพี่อยู่บนเวทีนี้นานแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเปิดให้คุณแม่ดูแม่จะจำไม่ได้เพราะว่าใคร แต่พี่ก็เลยพยาบาลก็เลยเปิดให้คุณแม่ดูว่าเป็นผมทรงนี้ที่ใกล้เคียงที่สุดคือ Godfather of Piano and I
ครับผม
แม่ดูแล้วแม่ถามบอกเขาชื่ออะไรพยาบาลบอกตู่ค่ะ คุณตู่ไงคะเป็นนักร้อง แล้วผู้ชายคนนี้เล่นเปียโนเพราะจังเลยนะ แม่พูดคำนี้นะคะ พี่เปิดให้ดูทุกอาทิตย์ แม่จ๋าคนนี้ค่ะแม่ที่แม่อยากมาดูนะคะ แม่ผู้ชายคนนี้ค่ะ ที่แม่เห็นนะใน YouTube ทุกวัน <laughs> อันนี้ลูกแม่นะ เป็นนักร้องร้องเพลงอยู่จ้ะ
เพลงต่อไปนี้ผมเลยอยากจะมาลองเล่นเป็นเวอร์ชันนี้มาก ผมเชื่อว่านี่คือเพลงที่ประกอบชีวิตใครหลายๆคน ปกติเราได้ยินเพลงเพลงนี้เนี่ยเราก็จะแต่ละคนก็จะมี moment มีคิดความทรงจำอะไรต่างๆ แต่วันนี้ครับพี่ตู่ผมขอให้เพลงต่อไปนี้และขอให้พี่ตู่ร้องเพลงต่อไปนี้แบบแชร์ความรู้สึกและกำลังใจของพี่ตู่ออกมาให้กับพวกเราส่งกำลังใจซึ่งกันและกัน อยากให้พี่ตู่ร้องเพลงนี้ในฐานะคนที่เป็นแม่ที่ดูแลลูก และคนที่วันนี้เป็นลูกดูแลคุณแม่เหมือนกัน
ได้
เพลงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคน คุณแม่น่าจะใช้ร้องกล่อมลูกหลายๆคน และหลายๆคนได้ยินเพลงนี้ก็จะคิดถึงคุณแม่ พี่ตู่ครับ
ได้เลย มาเลยสิ วันนี้ขอมอบให้สำหรับหัวใจกับแม่ทุกคนนะคะ Big Mom, Mother and Daddy as well.
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี แค่ฟ้ามาสา ทับทอด้วยรักและบุญ คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาว เก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้า จะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี ให้เธอ ได้อบอุ่น อยู่ใน วิมาน อยากดูแล เมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียงเมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน หากว่าเธอท้อแท้ วันใด ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใคร สักคน ที่พร้อมให้ความ อุ่นใจ ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคน สุดท้าย ที่เธอ จะมอง หากว่าเธอท้อแท้ วันใด ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใคร สักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคน สุดท้าย ที่เธอ จะมอง แม้ จะเป็นคน สุดท้าย ที่เธอ จะ มอง ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายบาย